สวัสดี FC ทุกท่านครับ ดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมานาพี่น้องครับ ยามมื้อเช้า มาให้อาหารปลาครับ อยู่ในสระนี่นะครับ มาให้อาหารปลาอยู่ในสระพุ้นครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ยามเช้าแดดส่องจักหน่อยหนึ่ง ผมย่างออกมาเล่นสวน เล่นท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องครับ นี่คือเดินตามรอยพ่อหลวงเนาะ เดินตามรอยพ่อหลวงก็คือยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ มาเฮ็ดในส่วนของการเกษตรนะครับ ปรับสวนตรงนี้ พื้นที่ผมตรงนี้ 3 ไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ 3 ไร่ ก็จะมีนาข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอมมะลิอยู่ตรงพุ้น ไร่กว่าๆ นะครับ ไร่นึง แล้วก็มาเฮ็ดปรับปรุงตรงนี้ คนขุดสระ คนขุดคลอง ปลูกกล้วย ปลูกบักพร้าวนะครับ ไร่กว่า พื้นที่ตรงนี้ก็เอามาทำเป็นตามรอยพ่อหลวง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ปลูกผลไม้ ปลูกกล้วยไว้อยู่ไว้กินครับ นี่ทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของตัวเองครับ เพราะว่าเราต้องลดภาระค่าใช้จ่ายเด้ หลังจากที่ค่าครองชีพมันสูงขึ้นจั่งซี้ครับ เราก็ต้องมาลดค่าใช้จ่ายลงเนาะนะครับ ลดค่าใช้จ่ายลง เราก็มาปลูกกล้วยไว้กินแหน่ ปลูกผลไม้หลายอย่างที่เรามักแหละครับ เรามักผลไม้หยังเราก็ปลูกไว้ ปลูกบักพร้าว เราก็ปลูกบักพร้าวผมนี่ 70 กว่าต้นนะ 70 กว่าต้นได้สูง 2-3 เมตรแล้วก็มีนะครับ ต้นนั้นก็จะเป็น นี่ก็ไผ่ครับ ไผ่กิมซุง เป็นไผ่หวานครับ อ่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเอาหน่อไม้อยู่ แต่ตอนนี้ครับ นี่เพราะว่าหลังจากที่ผมเฮ็ดแล้วนะครับ ความอุดมสมบูรณ์มันก็จะกลับมา ให้พี่น้องเขาได้อยู่ได้กินเด้นะครับ ให้ความอุดมสมบูรณ์มันก็จะเริ่มกลับมาครับ ตัวนี้ครับ นี่จากเฮ็ดไว้นี่ เห็ดปวกเกิดเด้ครับ ปีนี้ครับ นี่อยู่นำขอบสระ นี่ผมเก็บได้แล้วนะครับ เห็ดปวก ให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นบ่ นี่เห็ดปวกครับ เกิดแล้ว เกิดแล้ว นี่เห็ดปวกเก็บ เดี๋ยวมีอีกแล้วนี่เก็บ เดี๋ยวเก็บเห็ดปวกกัน เห็นบ่ มันเกิดขึ้นมานี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของมันนี่ครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วนี่ ถ้าพื้นดินที่เราทำเนี่ยอุดมสมบูรณ์เนาะ มันก็จะมีครบวงจรให้เฮาได้อยู่ได้กินนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของผลไม้ นี่เห็ดปวกเอาใหม่เด้นี่ นี่นะ <laughs> นี่ครับเอาใหม่ นี่ ดอกนี่มันอาจจะเกิดหลายมื้อแล้ว มันจะเริ่มเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้แล้วนะ มันจะเริ่มเฒ่าแล้วนะครับ บ่ได้มาเบิ่ง เฮาบ่ต้องเก็บมัน เอามันห้อยลงไว้คือเก่า ให้มันเป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเรื่องของการทำเกษตรนี่ เมื่อเฮาเฮ็ดไว้ครบวงจรไว้แล้ว ความอุดมสมบูรณ์มันก็สิกลับคืนมาครับ ธรรมชาติก็สิคืนมาหาเฮาคือเก่า เฮาก็สิได้เป็นหม่องอาหารของเฮาครับ ไว้อยู่ไว้กินกันนะครับ ผลไม้ก็จะเริ่มออกจั่งซี้ เห็ดบ่เคยมีก็จะมีจั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเลาะสวน อันนี้คือบักพร้าวครับ พุ้นสูง 3 เมตรแล้ว 2 ปีกว่านะครับ ใกล้จะได้กินแล้วเด้ ปีหน้าน่าจะได้กินหมากอยู่ มะพร้าว70กว่าต้น เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้กัน หน่อไม้ปกติผมปลูกไว้กอเดียวครับแต่ออกหน่ออยู่ตลอดปีเลย นี่ครับหน่อไม้หน่อไม้ ไผ่กิมซุงไผ่หวาน ไปเบิ่งหน่อไม้เนาะเห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่นี่ แต่หน่อเนี่ยเอาบ่ทันมันสูงแล้ว ปล่อย <laughs> มันยาวแล้วปล่อยมันไปครับ ก็จะเอาหน่อไม้หน่อนี้ครับ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวเอาหน่อไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครับหน่อไม้ครับนี่ผมตัดหน่อไม้มาแล้ว2หน่อ นี่นะครับ เดี๋ยวไปจะแกงแซ่บๆพี่น้องครับ พอออกมานาก็ได้เนื้ออยู่เนื้อกินหลายอย่างอยู่นี่ความอุดมสมบูรณ์โอ้ไปเห็นกล้วยมันหักครับ กล้วยมัน ล้มมามันค้ำบ่อยู่เนาะนะครับกล้วยหักนี่คือสระของผมครับที่ เลี้ยงปลาเอาไว้นะครับ เป็นวิถีเกษตรเนาะนะครับเดินตามรอยพ่อหลวงนี่แหละ หันมาทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับหรือว่า ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับปลูกผลไม้ปลูกที่เขามักกันละครับเขาอยากได้หยังเขาก็ปลูกเอาไว้อยู่ไว้กินเนาะนะครับ กล้วยก็ อันนี้บ่ได้แจ้งอัน ไม่แห้งไม่ได้อันนี้แก่แล้วนะครับพร้อมตัดแล้วครับเครือนี้ นำว่า ปากช่อง50ตัวนี้ครับพร้อมตัดแล้วครับพร้อมกล้วยก็ปลูกไว้บ่ทันไม่ค่าครับบ่ทันบ่ค่าเพิ่นมาเอาอยู่ตลอดมารับทุกอาทิตย์เลยล่ะนะครับแก่บ่ทันกล้วยผมปลูกไว้ประมาณอยู่300ต้นได้นะครับกล้วย300ต้น พื้นที่ไร่ครึ่งเนี่ยกล้วยผมประมาณ300ต้น กับบ่ทันตลาดครับตลาดต้องการเป็นความตลาดของต้องตลาดต้องการอยู่ ยังบ่ทันครับ มองไปรอบๆด้านนี้ครับอินทผลัมก็ปลูกไว้แต่บ่เป็นหมากดอก <laughs> นะครับ ก็คือเชิญชวนพี่น้องที่ชมคลิปอยู่ช่องดุษฎีชาแนล ก็อย่าลืมครับผู้ใดที่ อยากจะ เฮ็ด แบบนี้เนาะนะครับอยากจะเอาพื้นที่ของตัวเอง มาปรับปรุงเป็นแหล่งอาหารคือผมครับ บ่จำเป็นต้อง3ไร่เนาะอาจจะไร่นึงก็เฮ็ดได้2งานก็เฮ็ดได้กันขนาดย่อมๆนี่แหละทำเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งพักผ่อนของเรา หลังจากที่เขาเลิกงานมายามมื้อเช้ายามแลงหรือว่าวันหยุดเนี่ยเราก็สามารถมา พักผ่อนได้นะครับมาหาอาหารได้ว่าสิเป็นเรื่องของปลาเรื่องของผลไม้ต่างๆเขาก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินเขาเป็นแหล่งพักผ่อนนะครับส่วนน้ำนี่ผมก็ใช้น้ำบาดาลครับน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ก็เปิดโซลาร์เซลล์เอาไว้ทิ้งไว้ก็จะเติมลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะบ่แห้งตัวนี้ครับเพราะว่ายุค เป็นไทยแลนด์ 4.0 แล้วล่ะนะครับเขาใส่พลังงานแสงอาทิตย์มาสูบน้ำซอยเขาก็ประหยัดค่าไฟตรงนี้นะครับ ผู้ใดที่อยากเฮ็ดก็ เฮ็ดแบบตามผมได้นะครับเพราะว่าถ้าเฮ็ดงานประจำเนาะมีเงินเดือนเนี่ยถ้าเฮาบ่เฮ็ดตัวนี้มาเสริมมาลดภาระค่าใช้จ่ายเงินเดือนก็บ่พอใช้นะครับเงินเดือนบ่พอใช้แน่นอนถ้าเฮาบ่ซอยตัวนี้เพราะฉะนั้น คนที่มีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับหรือว่าพี่น้องที่บ่มีก็สามารถเรามาปรับตัวนี้เอาไว้ใช้นะครับ ต้องลดภาระค่าใช้จ่ายเฮาลงเด้นะครับบ่ได้ลดหลายก็ลดลงหน่อยล่ะครับอย่างน้อยๆครับพริกข่าตะไคร้มะกรูดมะนาวนี่สิเฮาบ่ได้ซื้อมันก็ลดลงเด้มันก็ลดค่าใช้จ่ายลงได้นะครับเป็นค่าครองชีพลงได้ครับก็ฝากแนะนำนะครับ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปปรับใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับในการดำรงชีพนะครับ หรือว่าผู้ใดที่อยากสิมาชมสวนเด้อเนี่ยมาได้ครับก็ติดต่อมาได้ครับมาชมสวนได้สวนผมก็บ่ได้งามนะครับ ก็ปรับปรุงเอาไว้ ผู้ใดที่ถ่ายคลิปอยู่ หรือว่าถ่ายลงเรียวอะไรต่างๆ ก็สามารถมาถ่ายได้เนาะนะครับ มาเยี่ยมชมได้มาเยี่ยมชมสวนได้ครับ บ่ได้งามเองอลังการหรอกแต่ถามว่าก็พอถ่ายทำได้หลายท่านที่อยากจะมาถ่ายทำสวนก็ได้นะครับ เชิญครับยินดีครับ พิกัดอยู่ที่ บ้านโนนทันตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับกับดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ